สวัสดีวันพุธ ที่ 16 ธันวานะครับวันนี้ก็หวยออก แต่ก็จะพามาดู การทำข้าวนาปังนะครับ อันนี้อายุข้าว1 เดือน ก็จะมาดูการใส่ปุ๋ยครับ การใส่ปุ๋ยข้าว อันนี้เป็นดานดินเหนียว นาดินเหนียวก็จะใช้สูตร 16 20 0 แต่ ตอนนี้ เจ้าของแปลงเขาใช้ 27 12 6 ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่พื้นที่ ก็ใช้ในอัตราส่วนประมาณ 20-25 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ อันนี้ข้าวประมาณ 30 วัน 1 เดือน ใส่ปุ๋ยให้มันแตกกอ ก็จะเน้นตัวหน้าสูงหน่อย นะครับเป็นเครื่องบาน ส่วนแปลงนี้ ข้าว3 เดือนแล้วครับนี่ มันกอขอ21 เอ้ย24ก็ ออกรวงแล้วครับนี่ อันนี้ ก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้ว ออกรวงแล้ว แปลงนี้เพิ่งได้1 เดือน 30 วันก็ ใส่ปุ๋ยช่วงแรก ใส่ปุ๋ยช่วงแรกก็ ช่วง ใส่ให้เขาแตกกอก่อน นี่ครับเป็นเครื่องวาน โอ้ น้าแกก็จะ เดินใส่ปุ๋ยครับ พามาดูบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งครับวันนี้ นี่ก็จะได้เก็บเกี่ยวก็จะตามๆกันไปครับ ข้าวนาปังก็จะมีราคาหน่อย เดี๋ยวจะพามาดู ตัวปุ๋ยที่เขาใช้ครับ จริงๆกรมการข้าว ก็ให้ใช้ 4600 แต่ถ้าเป็นดินเหนียวก็จะใช้ 16 20 0 ถ้าเป็นดินทราย 16 16 8 ถ้าหากไม่มี 16 16 8 ก็ใช้พวก แอมโมเนียปุ๋ยแอมโมเนียฟอสเฟตสูตรต่างๆก็เช่น 18 22 0 20 20 0 18 46 0 อันนี้ใช้แทนกันได้ แต่นี้เข้ามาดูปุ๋ยครับ จริงๆก็ใช้ยูเรียด้วยครับก็จะใช้ยูเรียด้วย 27 27 12 6 กับยูเรียครับ 46 00 ใส่ผสมกัน อัตราก็ สัดส่วนก็อย่างละครึ่ง เราจะพาลงไปดู ตรงนี้มีน้ำตลอดครับ ทุกวันนี้ทันสมัยมีเครื่อง หว่านปุ๋ย สะดวกรวดเร็ว ง่าย อาจจะหนักหน่อยครับ <laughs> ที่จริงการเตรียมดินก็สำคัญนะครับ การเตรียมดินก็ ถ้าอยากให้ลดต้นทุน เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งแต่ว่าก็จะบอกเป็น แนวทางว่าคือฟาง จะไม่ได้เผานะครับไถกบ แล้วก็ เอาน้ำ แช่ไว้แล้วก็ใส่ยูเรีย เมื่อเขาเปื่อยแล้วก็ปั่นนะครับ ปั่นแล้วก็หมักไว้ เป็นปุ๋ยไป แต่บางทีเขาก็เผาครับหนึ่งเผา นี่เป็นข้าวหวานนะครับหนับข้าวหนับลัง ข้าวหวาน แรงนี้จะหวานห่างหน่อย ก็หวานห่างก็ดีครับ ก็จะไม่เปลืองเมล็ดพันธุ์แล้วก็จะทำให้แตกกอ ผลผลิตก็จะได้มาก ของผม คราวที่แล้วหวานทีครับอีกแปลงหนึ่งนะไม่ได้อะไรเลย ได้ครับแต่ว่ามัน ไม่ได้เยอะ ดูเพลินๆครับนาปลังนาปลัง ชีวิตเกษตรกร แปลงนี้ก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้วครับ สองแปลง เมื่อปีที่แล้วได้ไป200,000 กว่า14 ไร่ครับ แต่ไม่รู้ได้กี่ตัน ผมยังไม่ได้ถาม แปลงนี้เขาว่าจะพักดินก่อนเพราะว่าเพลี้ยไฟ เอาไม่อยู่ ก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้ว ทำนาก็ประมาณ อันนี้ ทำนาประมาณ3 รอบ3 ครั้งต่อไร่3 ครั้งต่อปี3 รอบต่อปี มันก็หมายความว่าข้าว เนี่ยข้าวอายุ3 เดือน หมายถึงเก็บเกี่ยว3 เดือนนะครับที่ผมพูดเมื่อกี้ นี้ข้าว4 เดือน 4 เดือนก็ถ้าข้าวเป็น4 เดือนก็จะทำ3 ครั้ง ถ้าข้าว3 เดือนก็จะทำ4 ครั้ง แล้วก็เขาไม่ได้ทำติดกันขนาดนั้นครับต้องพักดินพักอะไรนะ ประมาณ3 ครั้ง4 ครั้ง 3-4 รอบต่อปี แล้วแต่ครับ เดินมาเอาปุ๋ยใหม่ครับปุ๋ยหมดละ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆเดี๋ยวจะพาไปดูสวนพริกครับวันนี้ครับมาพามาดู ข้าวนาปลังก่อน แล้วจะอัปเดตเรื่อยๆเรื่อง ข้าวไวแสงไม่ไวแสงพันธุ์ข้าว ใส่ปุ๋ยข้าวยังไงให้ ลดต้นทุนประหยัด ครับขอบคุณครับ